พร้อมแล้วค่ะ พร้อมส่งมอบแล้วค่ะสำหรับรถของพี่เอ็มนะคะ Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องไปให้สุดกับวัยรุ่นดูไบทรงสุลต่านคันนี้ งบแต่ง เจ็ดแสน กว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมายจะพามาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวชุดงานแรกเลยจะมาเป็นล้อนะคะของ Ford ลายใหม่ล่าสุด แล้วก็ฮิตมากๆเลยตัวนี้จะเป็นลาย วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง สเปคนะคะล้อกว้าง เก้า นิ้ว ออฟบวก สิบห้า พี่ๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะคะ ว่าล้อของ Ford ราคาไม่ธรรมดา มาจับคู่กันกับตัวยางโตโยไทนะคะ อาร์ ที สองหกห้าห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ในส่วนของตัวชุดเบรกนะคะ ไม้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดรุ่น Panamera นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวมะนาวเด่นๆแบบนี้เลย ด้านหน้าจานนะคะ สี่ร้อยห้า มิลลิเมตร แล้วก็มาพร้อมกับด้านหน้าปั๊ม หก pot ด้านหลังนะคะ สี่ pot และมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเพิ่ม drop pressure หน้าหลังให้ด้วย Wildtrak คันนี้เราได้ทำการโหลด สองจุดห้า มาพร้อมกับสเต็ปวัยรุ่นดูไบ เป็นโช้คนะคะของ Profender ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า หน้าหลังสำหรับด้านหน้าจะมาพร้อมกับสปริงปีกนก ลูกหมากกันโคลงครบเซต ปรับได้ถึง แปด ระดับนะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลย หลังนะคะจะเป็น piggyback นะคะ มาพร้อมกับสปริงปรับสูงต่ำได้ แน่นอนโหลดแบบนี้เราต้องใส่ในส่วนของตัวแผ่นรองใต้เครื่อง และตัวนี้ไม้ต้องบอกเลยว่าเราใส่เป็นตัวออปชั่น แผ่นยาวมีอยู่ สาม ชิ้นจะมีตรงหน้าหม้อน้ำ rack พวงมาลัยและใต้เกียร์ บอกได้เลยว่ากันช่วงล่างได้ดีมากๆเลยนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถมาพร้อมท่อ เอช เค เอส ปลายคาร์บอน อ่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เสียงของเขานุ่มเงียบเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้ดีมากๆ และที่สำคัญมาพร้อมกับกล่องนะคะ เพิ่มแรงม้าจับคู่กันกับกล่องคันเร่งไฟฟ้า ดี ที อี เพิ่มอัตราการเร่ง คันเร่งไม่หน่วง ออกตัวง่ายแซงได้เร็ว ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เป็นตัวโช้คนะคะ เพราะว่าเดิมๆจะเป็นตัวเหล็กมาจากโรงงาน อันนี้คือได้ทำการเปลี่ยนให้ครบเซต และคันนี้พี่ๆเห็นไหม ขาดไม่ได้เลย เราต้องแรปคิ้ว รอบคัน แรปราวหลังคา รอบคัน ในส่วนของ Everest Wildtrak จริงๆแล้วอ่ะตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีกาไฟ เราจะทำเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นสีคุมโทน จะทำให้รถดูดุขึ้นด้วย เราได้ติดฟิล์มกันรอยรอบคัน ป้องกันสีรถนะคะ ตัวนี้ก็คือได้ดีมากๆ แล้วก็รอยขีดข่วนได้ แล้วมันก็จะดูฉ่ำเงาขึ้นด้วย เป็นไงบ้างคะสำหรับช่วงล่างจัดเต็มแบบนี้ทรงวัยรุ่นดูไบสำหรับนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากตกแต่งในไลฟ์สไตล์นี้นะคะ ก็คือมายต้องบอกเลยว่ามีหลายราคานะคะ หลายสเต็ปตัวนี้สามารถติดต่อมายมาได้เลยว่าอยากแต่งในสเต็ปไหนนะคะสำหรับวันนี้มายต้องขอตัวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ